ญาญ่าใส่เสื้อน้องเกล แม่ชมเข้ามาคอมเมนต์ แต่อุ๊ยสะดุดตากับภาพใส่กางเกง กิจกรรมแน่นจริงๆค่ะสำหรับนางเอกสาว ญาญ่า อุรัสยา และส่วนมากนั้นจะอยู่กับคนที่รัก ซึ่งล่าสุดญาญ่านั้นก็ได้โพสต์ภาพรวมโมเมนต์ที่อยู่กับพ่อแม่ รวมถึงหวานใจอย่างณเดชน์และอยู่กับเพื่อนๆ แจกความสดใสลงในอินสตาแกรม และภาพน่ารักน่ารักภาพแรกที่ญาญ่าใส่เสื้อยืดลายน้องเกลกับลุคเท่ๆสบายๆ และก็มีแม่ชมนั้นเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า Nice T และทางด้านญาญ่านั้นก็คอมเมนต์ตอบกลับว่า ขโมยของพี่แบร์มาเรียบร้อยค่ะ ซึ่งนอกจากภาพใส่เสื้อของญาญ่าแล้ว ก็อดสะดุดตากับภาพที่ญาญ่านั้นเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกางเกงข้างหนึ่งไม่ได้จริงๆ ไม่บอกก็ไม่รู้ว่าญาญ่าตัวเล็กหุ่นดีแค่ไหน ว่าแต่กางเกงตัวนี้ของพี่แบร์หรือเปล่าเนี่ย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ